ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพร ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ทั้งผู้ที่อยู่ใกล้และผู้ที่อยู่ไกล ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ได้นำธรรม ที่ได้มาจากการ ดูประวัติ ของพระพุทธเจ้า มาเพื่อเผยแผ่ ไปให้กับญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ได้ฟังและทำความเข้าใจ ในขณะที่ข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้นั่งดู ประวัติของพระพุทธเจ้า จากการ์ตูน ที่ได้สร้างแทน เป็นประวัตินั้น ได้มีพลังพุทธบารมี จากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ส่งพลังมา เปิดธรรม ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า ในข้อธรรมต่างๆทั้งหมด ประมาณสามร้อยกว่าข้อ และแต่ละหัวข้อนั้น ได้ขึ้นมา จากความเป็นทิพย์ ซึ่งมี พลังพุทธบารมี เป็นดวงแก้วใสๆ เกิดขึ้น ใกล้ๆตัวของข้าพระพุทธเจ้า และคอย บอกธรรมะ หัวข้อต่างๆเหล่านี้ แก่ข้าพระพุทธเจ้า เพื่อให้ได้นำมา เผยแผ่ ให้แก่ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ให้ได้ทำความเข้าใจ ในการกำเนิดก่อเกิด ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่ การเกิดของพระองค์ท่าน ต่อจากนี้ ให้ญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ตั้งใจ ฟังธรรม ตั้งแต่ข้อธรรมข้อที่หนึ่ง พระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ที่มาเพื่อนำสัตว์โลกที่ยังเวียนวนอยู่ในวัฏสงสารนี้ ออกไปสู่ความพ้นทุกข์ พระองค์ท่านเป็นผู้ที่รู้ทางแห่งการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ผู้ใดที่เชื่อและเดินตามเส้นทางของพระองค์ท่าน ย่อมได้พบกับความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้ดูประวัติของพระพุทธเจ้าในตอนแรก ก็ได้เกิดข้อธรรมข้อที่หนึ่งนี้ ซึ่งแสดงให้เราทั้งหลายได้รู้และเข้าใจถึงการมาของพระพุทธเจ้า ต่อจากนี้ไป ขอน้อมนำพลังพุทธบารมีของพระองค์ท่านเพื่อแสดงธรรมชี้ทางกระจ่างแจ้งในข้อธรรมข้อที่หนึ่งนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้นอบน้อมขอพุทธบารมีจากพระองค์ท่านแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเมตตาแสดงธรรมแก่เราทั้งหลายดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในการที่ลูกนั้นจะพ้นทุกข์ได้ ลูกต้องทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้แน่นอนก่อนว่า การอุบัติบังเกิด การมาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเพื่อทำอะไร แล้วลูกต้องทำความเข้าใจ ในเหตุผลในสิ่งที่ได้ส่งวางแบบแผนเอาไว้ทั้งหมดเพื่อให้สิ่งใดแก่ลูก ลูกทั้งหลาย ทางแห่งการพ้นทุกข์ที่แท้จริงนั้น เราได้วางทางเอาไว้แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าลูกนั้นจะเดินตามเส้นทางที่เราได้วางเอาไว้แล้วหรือเปล่า ลูกทั้งหลาย เส้นทางแห่งการพ้นทุกข์นี้ หากว่าลูกมีความปรารถนา ที่จะพ้นและเดินตามรอย ของเรา ที่ได้วางเอาไว้มา อย่างแท้จริง ลูกนั้นย่อมได้พบกับความพ้นทุกข์ลูกทั้งหลายเอ๋ยไม่มีหนทางอื่นใดอีกแล้ว ที่จะนำไปสู่ ความพ้นทุกข์ได้ นอกจากเส้นทางแห่งทางสายกลาง ที่เราได้วางเอาไว้ ในแต่ละวันให้ลูกมันทำความเข้าใจ ในการมา ในการชี้ทางที่จะไปในทางพ้นทุกข์ เดินตามรอยของเรานั้น ให้กระจ่างแจ้ง เข้าใจ ตั้งแต่ย่างก้าว ที่หนึ่ง คือศีล ลูกต้องรู้ว่า ศีลที่เรานั้น บัญญัติเอาไว้ ในแต่ละขั้นแต่ละตอน เป็นแบบไหน เมื่อลูกเข้าใจ ในศีลนั้นแล้ว ก็ต้องเข้าใจอีกว่า ในธรรม ที่ได้วางเอาไว้ สอนเอาไว้ซึ่งเป็นการบอกทาง ต่างๆนั้น เป็นแบบไหน ทำความเข้าใจ ในธรรม ที่ได้สั่งสอนเอาไว้ แล้วต่อไป ให้มัน ทำตนให้เข้าถึงสมาธิ ซึ่งเป็นความสงบสุข อย่างแท้จริง แล้วลูกก็จะเกิด สมาธิที่เป็นความสงบสุข ซึ่งจะเติม พลังจิตให้กับตัวของลูกให้เกิดเป็น พลังทางกายพลังทางสติและปัญญา เมื่อลูกเกิดสติและปัญญา รู้ทันในสรรพสิ่ง ที่เกิดขึ้นทั้งหลายเหล่านั้น ก็จะสามารถนำพาลูกไปสู่ทางพ้นทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่ลูกนั้นจะเดินตามรอยของเรา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ไม่ยากนักหรอกลูกศึกษาทำความเข้าใจ ในการมาของเรา ในเหตุที่เราได้ตั้งเอาไว้ เดินตามรอยเส้นทางนั้นมา แล้วลูกก็จะได้พบกับความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลาย การที่เรานั้นยังคงเวียนตายเวียนเกิด อยู่ในวัฏสงสารนี้ ย่อมเป็นทุกข์ เร่าร้อน และจมอยู่กับ สิ่งที่ทำให้เรานั้นต้องปนเปื้อนอยู่เสมอ แต่การที่เรา หาทางออก เดินจากวัฏสงสารนี้ให้พ้นจากความทุกข์นั้น ย่อมเป็นสุข ไม่ปนเปื้อน ไม่เป็นทุกข์เร่าร้อนจมอยู่ ลูกทั้งหลาย จงหมั่นตรวจดู วัดดู จิตของตน ว่าบัดนี้เรา เป็นทุกข์อยู่หรือเปล่า ปรารถนา ที่จะพ้นทุกข์แล้วหรือว่าไม่ หากว่าลูกนั้นเกิดความเบื่อหน่าย และปรารถนา ที่จะเดินให้พ้นจากกองทุกข์แล้ว จงเดินตามทางของเรา ที่วางเอาไว้มาเถิด แล้วลูกนั้นก็จะพ้นจากความพ้นทุกข์เพราะเรา คือผู้ที่มาเพื่อนำทาง ดวงจิตต่างๆทั้งหลายให้พ้นจากวัฏสงสารนี้เราคือผู้ที่มาเพื่อบอกทาง เราคือผู้ที่มาเพื่อวางแนวทางเอาไว้ บัดนี้เรา ได้พบกับความพ้นทุกข์แล้วผู้ใดที่เดินตามทางเรา ก็ได้พบกับความพ้นทุกข์แล้วลูกจงเดินตามทางที่เราได้วางเอาไว้เถิดเพื่อความพ้นทุกข์ของตัวลูกนั่นเอง ลูกจะได้ไม่ต้องบ่น ไม่ต้องเหนื่อย ต้องร้อนต้องทุกข์ต้องเวียนวน อยู่ในวัฏสงสารนั้นอีก ลูกทั้งหลาย การมาขององค์พระพุทธเจ้านั้น มาเพื่อนำสัตว์โลกทั้งหลายที่ยังเวียนตายเวียนเกิดไปสู่ความพ้นทุกข์มาเพื่อวางแนวทางไว้ให้บอกทางแก่ลูกทุกๆคน จงทำความเข้าใจ ดังนี้เถิดแล้วลูกจะเข้าใจ การมาเมื่อเข้าใจการมาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะเข้าใจ การไป เมื่อเข้าใจการมาและการไป ก็จะเข้าใจในเหตุผลทั้งหลายก็จะรู้จักทางแห่งการพ้นทุกข์ผู้ใดรู้จักองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เหมือนการรู้จัก การดับทุกข์รู้จักเหตุที่ก่อเกิดและเข้าใจ ทำตามในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และย่อมรู้ทางแห่งการพ้นทุกข์ เพราะได้รู้จักทุกข์เหล่านั้นที่เราได้ชี้ได้บอกทางเอาไว้แล้ว จงสร้างตัวปฏิบัติตน ให้เห็นความทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้น เพื่อเกิดความเบื่อหน่าย เพื่อเกิดความเห็นแจ้ง แล้วลูกนั้นจะได้พ้นจากการเวียนตายเวียนเกิด ในวัฏสงสารนี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การเวียนตายเวียนเกิดนั้น ไม่มีสิ่งใดหรอกลูก ที่จะเป็นสุขแก่ตัวของลูกนั้น อย่างแท้จริง เพราะในวัฏสงสารนี้ แฝงไปด้วยความทุกข์ทั้งนั้น ไม่ว่าจะอยู่ในมุมใด ทิศใด ที่ใดแห่งหนใด ล้วนแล้วแต่ มีแต่ความทุกข์ การพ้นจากวัฏสงสารเท่านั้น ที่จะเป็นความสุขอย่างแท้จริง เป็นชีวิตที่เป็นอมตะ ที่ไม่ต้องกลับมาเวียนตายเวียนเกิดอีก เมื่อไม่มีการเกิด ย่อมไม่มีความทุกข์อีกต่อไปแล้ว จงหมั่นประพฤติปฏิบัติ กระทำตนให้แจ้ง แจ้งตั้งแต่ การก่อเกิด การมาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหตุและผลที่มา มาเพื่อสิ่งใด ทำสิ่งใดเอาไว้ แล้วลูกนั้นจะเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้ว ย่อมรู้จักหนทาง และพ้นจากความทุกข์ได้ในที่สุด ธรรมทั้งหลายเหล่านี้ เป็นธรรมะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประทาน มาให้แก่เรา เพื่ออธิบายในข้อธรรม ที่ข้าพระพุทธเจ้า ได้นำมาเผยแผ่ ในข้อธรรมข้อที่หนึ่ง ท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายนั้น จงเป็นผู้ที่เข้าถึงในธรรมคำสั่งสอน เข้าถึงการมาและการไป ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าใจในหนทางแห่งการพ้นทุกข์ และพ้นจากความทุกข์ได้อย่างแท้จริง ท่านทั้งหลาย ในวันพรุ่งนี้วันต่อไป ก็จะเป็นข้อธรรม ข้อที่สอง ขอให้ท่านทั้งหลาย จงตั้งใจฟังธรรมในแต่ละหัวข้อ เพื่อท่านทั้งหลายนั้น จะได้พ้นจากความทุกข์เถิด สาธุ